ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์วันที่เก้าเดือนที่สิบเอ็ด ในหัวข้อเรื่อง เป็นวันที่เปี่ยมด้วยพระสิริเสมอ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดข้อที่ยี่สิบสี่ วันนี้เป็นวันที่พระยาเวห์ได้ทรงสร้างให้เราเปรมปรีและยินดีในวันนั้น พี่น้องคะ บางคนไม่เคยมีประสบการณ์กับชีวิตที่มีชัยชนะและเหนือธรรมชาติอย่างแท้จริงที่พระเจ้าได้ทรงเรียกให้พวกเขาดำเนินชีวิตในแต่ละวัน สำหรับพวกเขา คริสเตียนเป็นเพียงศาสนาอีกศาสนาหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะเด่นคือความธรรมดาและการขาดผลลัพธ์ แต่ผมปฏิเสธที่จะยอมรับชีวิตแบบนั้นตั้งแต่เมื่อผมบังเกิดใหม่ ผมตัดสินใจตั้งแต่ยังเด็ก มากที่จะใช้พระคำของพระเจ้าและดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์สำหรับเราในพระคำ ดังนั้นตั้งแต่ผมเลือกเช่นนั้นผลลัพธ์ก็โดดเด่นและน่าทึ่งอย่างปฏิเสธไม่ได้ ดังนั้นผมจึงมั่นใจที่จะบอกทุกคนว่า มันได้ผล พระคำได้ผล ผมเป็นหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่ามันได้ผล ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ผมจะไม่ยอมประสบการณ์ทางศาสนา ไม่ ผมเห็นจากพระคัมภีร์ว่าเราถูกกำหนดให้ชนะอยู่เสมอ เราเดินในพระพรทุกวันและแจกจ่ายสิ่งเดียวกันนี้ให้กับโลกของเรา นั่นคือเป็นส่วนหนึ่งของมรดกของเราในพระคริสต์ เราได้รับพระพรและเราคือพระพรนั้น ฮาเลลูยา ใครจะรู้เรื่องนี้และมีวันที่เศร้าได้อย่างไร บางคนเชื่อว่าชีวิตที่เหนือโลกสิ้นสุดลงพร้อมกับอัครทูตในสมัยพระคัมภีร์ ไม่ ตอนนี้เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในความเป็นจริงของพระคัมภีร์ อย่าคิดหรือพูดว่าวันนี้ไม่ใช่วันของเรา ทุกวันคือวันของคุณ นั่นคือวันแห่งชัยชนะ การครอบครอง และความโปรดปราน เมื่อคุณตื่นนอนตอนเช้า จงเป่าประกาศว่า วันนี้คือวันของฉัน ฉันตื่นเต้นกับวันนี้ การได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้คุณไม่มีวันที่พ่ายแพ้หรือสิ้นหวังในแม้แต่วันเดียว ทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตคือโอกาสสำหรับความก้าวหน้าและการเลื่อนตำแหน่ง ทุกความท้าทายคือบันไดสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่า จงมีการตระหนักรู้นี้และเพลิดเพลินกับวันแห่งพระสิริทุกวัน ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์เลือกที่จะดำเนินชีวิตตามพระคำของพระองค์ ด้วยการมีประสบการณ์เหนือธรรมชาติทุกวัน ข้าพระองค์เดินในสุขภาพแข็งแรง ความเจริญรุ่งเรือง ชัยชนะ ความสำเร็จ และความชื่นชมยินดี ข้าพระองค์กำลังก้าวไปข้างหน้าและก้าวขึ้นสูง ก้าวหน้า มีชัยชนะ และได้รับชัยชนะเสมอ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า อย่าคิดหรือพูดว่า วันนี้ไม่ใช่วันของฉัน เพราะทุกวันคือวันของคุณค่ะ นั่นคือวันแห่งชัยชนะ ทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คือโอกาสสำหรับความก้าวหน้า และการเลื่อนตำแหน่ง ทุกความท้าทาย คือบันไดสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่า ดังนั้นจงมีการตระหนักรู้นี้ และเพลิดเพลินกับวันแห่งพระสิริทุกวันนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์